สวัสดีครับพวกผมเฉียบเสียบคานครับนะเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าฝรั่งเศสมาตามนัดครับสเปนพลาดไปแล้วก็รวมไปถึงฟุตบอลเช้าอย่างลอสแองเจลิสและก็ทางด้านของนะครับพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ก็มาตามนัดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับพี่ๆในกลุ่ม happy แน่นอนสำหรับผลประกอบการเมื่อคืนนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีนะครับสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยนะครับนะแล้วที่สำคัญเนี่ยมีผลงานให้เห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในหน้าช่องเอ่ยนะครับนะในกลุ่มเอ่ยห้ากลุ่ม สองพัน กว่าชีวิตนะครับฉะนั้นพี่ๆเข้ามาได้เลยกิจกรรมมีให้มากมายแล้วก็ยังมีการนำฟุตบอลสดในทุกๆวันด้วยครับฝากไว้แล้วกันนะครับนะที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรแถมยังมีเสื้อสวยๆรอมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันนะครับนะอ่ะค่ำคืนนี้ครับอังคารที่สิบมิถุนายนต้องบอกว่าเป็นเกมฟุตบอลทีมชาตินะครับในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนต่างๆวันนี้ลุงเฉียบก็หยิบยกเจ็ดคู่ที่น่าสนใจมาฝากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ็ดคู่นี้นะครับแนวทางจะไปทางไหนบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับระหว่างกังหันสีส้มครับเนเธอร์แลนด์วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนมอลตานะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป G ครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์แข่งไปแล้วหนึ่งเกมครับมีสามแต้มเพราะว่านัดชนะมานะครับนะในเกมแรกนะครับส่วนมอลต้าสามเกมเสมอหนึ่งแพ้สองมีแต้มเดียวรั้งอยู่อันดับที่ห้าก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์ดูดีกว่าแล้วก็แข่งน้อยกว่าทีมอื่นนะครับนะส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือแม้กระทั่งยูโรนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ครับเราจะเราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนเธอร์แลนด์จะชนะทางด้านของมอลต้าได้เท่าไหร่จะขาดไหมหรือไม่ขาดหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับก็ต้องมาดูกันส่วนอีกหนึ่งเกมจะกลับไปเล่นที่บ้านของมอลต้านะครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงและกันสำหรับสองทีมนี้ที่ได้เจอกันส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์ครับพวกเขาชนะสองแล้วก็เสมอไปสามเกมนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะฟินแลนด์ได้ สองศูนย์ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนัดแรกของพวกเขานะครับก็ถือว่าฟอร์มห้านัดหลังไม่แพ้ใครเลยครับดูดีเลยใช้ได้ลูกทีมของโรนัลด์คูมันส่วนด้านของมอลต้าครับห้าเกมหลังสุดพวกเขานะครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับลิทัวเนียไป ศูนย์ศูนย์ ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์ดูดีกว่าอยู่แล้วในห้านัดที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์ครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างมาร์คฟาเคนครับกองหลังมีเวอร์จิลฟานไดนะครับรวมไปถึงดูมฟี่แล้วก็อาเคตรงกลางครับมีทางด้านของไรเดอร์จากเอซีมิลานครับกาเวนเบิร์กจากลิเวอร์พูลแล้วก็ทางด้านของนะครับแฟรงกี้เดยองจากบาร์เซโลนาก็ถือว่ากลางสามตัวอยู่ครบนะครับข้างบนมีกักโปครับฟิมปงแล้วก็หน้าเป็นเมมฟิสเดอปายนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของเนเธอร์แลนด์วันนี้ออกสตาร์ทครบแน่นอนในบ้านของตัวเองนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างมอลต้าครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพมาโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างด้านของโบเนโลกองหลังอย่างเปเป้แล้วก็ทางด้านของนะครับนะคาราเกอร์ตรงกลางครับมีทางด้านของนะครับนะโจนนะครับนะแล้วก็ทางด้านของกองหน้าอย่างเอ็มบองนะครับก็น่าจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงดูจากตรงนี้ต้องบอกว่ามอลต้าเป็นรองเยอะครับไม่ว่าจะด้วยเรื่องของนะครับคุณภาพนักเตะนะครับความสามารถเอ่ยนะครับนะแล้วก็ประสบการณ์การเล่นเอ่ยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้เนเธอร์แลนด์ดูดีกว่าในทุกๆด้านเลยนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เนเธอร์แลนด์ครับเป็นต่อมอลต้าอยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงมาบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สี่ช่วงตัว กำแพงมองบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูเนี่ยน่าจะไปถึงแน่นอนครับลุ้นประตูที่สี่และห้าได้อยู่ส่วนการไปต่อนะครับที่ สามจุดห้า ให้พิเชเนเธอร์แลนด์ครับนัดล่าสุดเจอกับฟินแลนด์บุกไปเยือนก็ถือว่าเป็นงานไม่ง่ายแต่พวกเขาก็ชนะฟินแลนด์ได้ สองศูนย์ ตามคาดนะครับเพราะนั้นเกมนี้อยู่กับเนเธอร์แลนด์ครับบอกได้เลย สามจุดห้า เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างซานมาริโนครับนะวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือทางด้านของออสเตรียเกมคู่นี้คิกออฟราติน หนึ่งสี่สิบห้า ในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป H นะครับนะทางด้านของออสเตรียแข่งไปแล้วหนึ่งเกมครับนะก็ชนะหนึ่งเกมมีสามแต้มพวกเขาเนี่ยเตะน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ถึงสองนัดส่วนทางด้านของซานมาริโนสามเกมนะครับแพ้สามเกมยังไม่มีแต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่ห้าก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าออสเตรียดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนี่จะเป็นเกมแรกเกมที่สองจะกลับไปเตะที่บ้านของออสเตรียนะครับนะก็ต้องมาดูกันว่าเกมแรกนี้จะเป็นยังไงส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นซานมาริโนพวกเขาชนะหนึ่งนะครับนะเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมก็นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้บอสเนียนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างออสเตรียห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสมอสองชนะสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดออสเตรียเปิดบ้านชนะผีดิบโรมาเนียนะครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างออสเตรียดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามครับนะทางด้านของเจ้าถิ่นซานมาริโนทีมอันดับที่สองร้อยสิบของโลกวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโคลอมโบครับนะรวมไปถึงกองกลางนะครับยังมีทางด้านของนะครับซานโนนี่แล้วก็ด้านบนเนี่ยฝากความไว้ที่แนนนี่นะครับแล้วก็ทางด้านของลาซารีก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆซานมาริโนครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกึ่งนักเตะอาชีพนะครับก็ส่วนใหญ่จะมีงานประจำด้วยอะไรด้วยนะครับนะก็เป็นประเทศเล็กๆนะครับแต่เฉียบก็เชื่อว่าพวกเขาวันนี้เล่นในบ้านน่าจะสู้สุดใจอยู่แล้วนะครับนะส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างออสเตรียครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างทางด้านของไรฮาร์ดนะครับนะรวมไปถึงวิมเมอร์ตรงกลางมีชมิดนะครับนะมาเซลสบีเซอร์นะครับรวมไปถึงด้านของคริสตอฟบอมการ์เนอร์แล้วก็คอลาดไลเมอร์ครับหน้าเป้าเป็นเกอร์กริตจากทางด้านของฟรายบวกเพราะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆออสเตรียครับน่ากลัวทุกตำแหน่งแล้วก็ที่สำคัญครับพวกเขาประสบการณ์มากกว่าซานมาริโนนะครับแล้วก็คุณภาพนักเตะด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับออสเตรียนะครับดูดีกว่าซานมาริโนเยอะเลยส่วนในเรื่องของแฮนดิแคป เกมนี้เปิดมาให้ออสเตรียครับเป็นต่อซานมาริโนอยู่ที่ สามจุดห้าขีดสี่ กำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สี่ขีดสี่จุดห้า กำแพงมองบนนะครับใครจะไปดูให้ดีนะแต่ผมเชื่อว่าสามประตูยืนพื้นน่าจะไปถึงอยู่ให้ลุ้นประตูที่สี่และห้านะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้แน่นอนส่วนการไปต่อที่ สามจุดห้าขีดสี่ สามประตูสำหรับออสเตรียลุงเฉียบว่าไปถึงซานมาริโนไม่น่ายันไหวนะครับด้วยองค์ประกอบของออสเตรียที่ดูดีแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยชนะฟอร์มทีมฟอร์มดีอย่างโรมาเนียมาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้ สามจุดห้าขีดสี่ อยู่ไปกับออสเตรียผู้มาเยือนนะครับสามประตูมีแน่นอนลุ้นประตูที่สี่และห้าตามมาครับไปเชียร์ออสเตรียบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เซอร์เบียครับไปดูเกมระหว่างทีมชาติเซอร์เบียจะเปิดบ้านรับมืออันดอร่าเกมคู่นี้คิกออฟราตี หนึ่งสี่ห้า ในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป เค นะครับอังกฤษอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับส่วนเซอร์เบียแข่งไปแล้วหนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมนะครับมีหนึ่งแต้มพวกเขารั้งอยู่อันดับที่สี่ก็แข่งน้อยกว่าทีมอื่นถึงสองเกมส่วนด้านของอันดอร่าครับแข่งมาแล้วสามเกมแพ้รวดสามเกมยังไม่มีแต้มรั้งอยู่อันดับสุดท้ายเพราะนั้นครับในเรื่องของตารางคะแนนก็ต้องบอกว่าเซอร์เบียดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในเกมอย่างเป็นทางการนี่จะเป็นเกมแรกแล้วเกมที่สองกลับไปเตะกันที่บ้านของอันดอร่านะครับส่วนด้านของฟอร์มการเล่นครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นเซอร์เบียพวกเขาไม่แพ้ใครเลยแต่หนักไปทางเสมอเสมอสี่จากห้าเกมหลังสุดแล้วก็ชนะไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดบุกไปเสมออัลเบเนีย ศูนย์ศูนย์ ส่วนด้านของอันดอร่าห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้สี่แล้วก็เสมอหนึ่งโดยที่ยังไม่ชนะใครนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าไฟใช้ได้นะแพ้อังกฤษเม็ดเดียวนะครับนะก็อังกฤษเนี่ยกว่าจะได้ประตูชัยเนี่ยก็ลำบากพอสมควรนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองจากนี้ต้องบอกว่าเซอร์เบียดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นเซอร์เบียน่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นำทัพมาโดยนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเปโตวิชนะครับกองหลังมีมิลินโควิชจากทางด้านของนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็อีกหนึ่งคนคือพาฟโลวิชนะครับจากเอซีมิลานส่วนตรงกลางครับนำโดยซาซาลูคิดนะครับจากฟูแล่มแล้วก็ทางด้านของซินโควิชนะครับส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นดูซานวรวิชจากยูเวนตุสจับคู่กับอเล็กซานเดอร์มิโตวิชนะครับจากอัลฮิรานนะก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆเซอร์เบียน่ากลัวนะครับนะก็ถือว่าตัวเล่นใหม่ๆเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีในกับสโมสรนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคู่หน้าเนี่ยก็น่าจะประสานงานกันได้ดีนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าวันนี้เซอร์เบียเต็มที่แน่นอนส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของอันดอร่านะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบรัดกุมอยู่แล้ว ห้า สี่ หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูจอมเซฟเลยนัดเจออังกฤษอย่างอันวาเรสนะครับกองหลังมีโอริเวล่ากาเซียนะครับนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีทางด้านของนะครับโรดิโก้นาปาเป็นเฟอร์นันเดสนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับทางด้านของอันดอร่าน่าจะอยู่ครบวันนี้ลุงเฉียบก็เชื่อว่าพวกเขาซื้อเกมรับเหมือนเดิมนะครับก็หวังพึ่งผู้รักษาประตูรวมไปถึงห้ากองหลังนะครับที่สามารถยันอังกฤษได้ใน สี่สิบห้า นาทีแรกก่อนจะมาเสียประตูในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าเซอร์เบียดูเหนือกว่าเยอะนะครับแล้วก็เชื่อว่าวันนี้เล่นในบ้านรูปแบบการเข้าทำเนี่ยลุงเฉียบก็น่าจะเชื่อว่ามีหลากหลายกว่าทางด้านของอันดอร่าอยู่แล้วฉะนั้นเกมนี้อันดอร่าน่าจะรอดยากนะครับลุงเฉียบยังมองว่าเซอร์เบียดูเหนือกว่าเยอะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เซอร์เบียครับเป็นต่อทางด้านของอันดอร่าอยู่ที่ สามขีดสามจุดห้า กำแพงมาวนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สามจุดห้าขีดสี่ กำแพงมาวนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับนะแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูน่าจะไปถึงส่วนการไปต่อที่ สามขีดสามจุดห้า สามประตูกับเซอร์เบียลุงเฉียบว่ามีนะครับนะครึ่งแรกเนี่ยน่าจะมาได้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับเซอร์เบียเจ้าถิ่นนะครับฝากความไว้ที่พวกอาทางด้านของมิโตวิชนะครับหรือแม้กระทั่งดูซานวราฮวิชเอยอะไรพวกนี้พึ่งพาได้นะครับ สามขีดสามจุดห้า ไปได้ครับไปอยู่กับเซอร์เบียบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปไปดูเกมระหว่างฟินแลนด์ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับโปแลนด์นะครับนะเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโปแลนด์เนี่ยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กัปตันทีมนะครับนะก็แถลงการแล้วว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ลงเล่นให้กับโปแลนด์ถ้ายังใช้โค้ชคนนี้อยู่นะครับเพราะว่าเขาเองก็โดนริบปลอกแขนไปด้วยก็ต้องมาดูกันว่าสถานการณ์ของโปแลนด์จะเป็นยังไงนะครับซึ่งเกมนี้ไปเยือนฟินแลนด์เนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าไม่มีเลวานแน่นอนส่วนด้านของตารางคะแนนนะครับนะก็ทางด้านของฟินแลนด์แข่งสามเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับมีสี่แต้มส่วนโปแลนด์สองเกมชนะรวดมีหกคะแนนอยู่อันดับที่หนึ่งก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันนะครับหนึ่งกับสองส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จะกันมาสองเกมหลังสุดนะครับนั้นในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องเป็นทางด้านของโปแลนด์ชนะได้ทั้งสองเกมครับ ห้าหนึ่ง กับ ห้าศูนย์ ส่วนในหนึ่งเกมครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยจะกลับไปเตะกันที่บ้านของโปแลนด์นะครับนะก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head สองเกมที่ผ่านมาโปแลนด์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นฟินแลนด์พวกเขานะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านแพ้เนเธอร์แลนด์ไป สองศูนย์ ส่วนทางด้านของโปแลนด์ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามแล้วก็อ่าแล้วก็แพ้ไปสองเกมสามนัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดชนะลิทัวเนียชนะมอลตาและก็มอลโดวาก็ถือว่าเป็นการชนะทีมเล็กๆยังไม่ได้เจอทีมใหญ่นะครับก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงเพราะนั้นครับในเรื่องของภาพรวมฟอร์มการเล่นต้องยกให้โปแลนด์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นฟินแลนด์นะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างฮาเดสกี้นะครับจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับกองหลังมีอีวานอฟนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างกามาร่าแล้วก็ด้านบนนะครับกองหน้าเนี่ยฝากความหวังไว้ที่ด้านของนะครับนะโพจาปาโลกองหน้าตัวเก่งนะครับนะก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับฟินแลนด์เจ้าถิ่นอยู่ครบส่วนโปแลนด์เองน่าจะมาในระบบนะครับนะสาม ห้า สองนำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างเบดาเรกนะครับนะแล้วก็คิวิออจากอาร์เซนอลตรงกลางครับมีโมเดอร์นะครับมีทางด้านของคลาสนะครับซลินสกี้แล้วก็ข้างบนนะครับหน้าคู่วันนี้ใช้เป็นทางด้านของนะครับซิเดสกี้นะครับจับคู่กับทางด้านของปิคิตอฟปิยอนเต็กนะครับนะกองหน้าจากทางด้านของอิตาบูบาซักเซเฮียนะครับก็ดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าโปแลนด์ยังดูอันตรายกว่าทางด้านของฟินแลนด์ครับถึงแม้ว่าฟินแลนด์จะเล่นในบ้านก็ตามนะครับลุงเฉียบจะมองว่าโปแลนด์ดูเหนือกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของโปแลนด์เป็นต่อฟินแลนด์อยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบอลบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สองขีด สองจุดห้า กำแพงบอลบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงสามประตูอยู่นะแต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่โปแลนด์ครับพวกเขาอยู่ในช่วงที่มั่นใจครับต้องการเก้าแต้มเต็มในสามนัดแรกเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ไปอยู่กับผู้มาเยือนอย่างโปแลนด์ครึ่งตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่ที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับแต่เราจะข้ามฟากไปที่โซนอเมริกาใต้ครับไปดูเกมระหว่างอุรุกวัยทีมจอมโหดวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับเวเนซุเอลานะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาหกโมงตรงในส่วนของตารางคะแนนนะครับในทางด้านของอเมริกาใต้เนี่ยต้องบอกว่าก็เอาหกทีมนะครับผ่านเข้าสู่รอบนะครับนะสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็อันดับเจ็ดเนี่ยไปเพย์ออฟนะครับก็ทางด้านของอุรุกวัยเนี่ยอยู่อันดับที่ห้านะครับสิบห้าเกมนะครับพวกเขาชนะห้าเสมอหกแพ้สี่มียี่สิบเอ็ดแต้มยังมีลุ้นนะครับไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับแบบเขาเรียกว่าไงแบบอัตโนมัตินะครับนะส่วนทางด้านของเวเนซุเอลา อยู่อันดับที่ เจ็ด อยู่ในโซนเพย์ออฟครับ สิบห้า เกมชนะ สี่เสมอหกแพ้ ห้า มี สิบแปด แต้ม เพราะฉะนั้นครับก็ยังมีโอกาสนะไล่ตั้งแต่เอลกวาดอร์ปารากวัยบราซิลอุรุกวัยโคลอมเบียเวเนซุเอลานะครับนะก็ยังมีโอกาสได้ไปเล่นรอบสุดท้ายทั้งหมดเลยก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้ว หก ทีมนี้จะเป็นใครบ้างแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยที่ได้ไปแล้วแน่นอนคืออาร์เจนตินานะครับนะอ่ะนะครับในเรื่องของตารางคะแนนต้องบอกว่าอุรุกวัยดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา ห้า เกมหลังสุดเป็นทางด้านของอุรุกวัยชนะไป สอง เกมแล้วก็เสมอกันไป สาม เกมโดยที่เวเนซุเอลาไม่เคยชนะอุรุกวัยได้เลยนะครับนะส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับอย่างอุรุกวัยพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดบุกไปแพ้ปารากวัย สองศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเวเนซุเอลาครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้ สาม แล้วก็ชนะ สอง สอง นัดหลังสุดฟอร์มดีชนะรวดชนะเปรูแล้วก็นัดล่าสุดชนะโบลิเวียนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมแล้วลุงเฉียบมองว่าเกมคู่นี้สูสีนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างอุรุกวัยเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างด้านของเมเล่กองหลังมีทางด้านของคิมิเนสนะครับจากแอตเลติโกมาดริดรวมไปถึงด้านของวาเลล่าและก็โอลิเวร่าตรงกลางมีนันเดสนะครับอูกาเต้แล้วก็ด้านบนนะครับฝากความไปที่ฟากุโดเปรนเยสตีนะครับรวมไปถึงทางด้านของอาราวโคนะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าอุรุกวัยตัวผู้เล่นหลักๆวันนี้น่าจะได้ลงกันครบน่าจะมีปรับเปลี่ยนบ้างบางตำแหน่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าเกมในบ้านพวกเขาจะเก่งขึ้นเสมอเลยนะครับลุงเฉียบสังเกตในส่วนของฟุตบอลโลกนะครับโซนอเมริกาใต้ส่วนด้านของผู้มาเยือน อย่างเวเนซุเอลาวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโรโมนะครับกองหลังมีอังเคลมีนาวาโรนะครับตรงกลางมีมาติเนสนะครับรวมไปถึงด้านของซาวาลิโนแล้วก็มาติเนสนะครับกองหน้าจากทางด้านของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางด้านเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับสหรัฐอเมริกากับแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับนะแล้วก็ยังมีโซโลมอนลอนดอนด้วยนะครับนะจากปาชูก้าก็ถือว่าเป็นจอมเก๋าอีกหนึ่งคนเลยนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเช่นเดียวกันเพราะนั้นครับวันนี้เวเนซุเอลาตัวผู้เล่นก็มาเต็มเหมือนกันพวกเขาก็มีหวังลุ้นไปเล่นรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกแน่นอนออกได้ทั้งสามหน้าส่วนในเรื่องของการเป็นต่อเกมคู่นี้เปิดให้อุรุกวัยครับเป็นต่อร่างของเวเนอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูไปถึงนะครับลุ้นประตูที่สามได้เลยส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวอยู่กับอุรุกวัยครับลุงเฉียบจะว่าฟุตบอลอเมริกาใต้ครับเมื่อมาเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเนี่ยมันจะเก่งขึ้นแบบ สิบยี่สิบ เท่าเลยนะจากเดิมนะครับเพราะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับอุรุกวัยจอมโหดในบ้านนะครับลุงเฉียบบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างทีมแชมป์โลกทีมล่าสุดครับอาร์เจนตินาฟ้าขาววันนี้เขาจะเปิดบ้านทำบิ๊กแมตช์กับโคลอมเบียเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเจ็ดโมงในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ทางด้านของตารางคะแนนนะครับอาร์เจนตินาอยู่อันดับที่หนึ่งเข้ารอบไปแล้วเรียบร้อยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วนะครับการันตีเรียบร้อยมีสามสิบสี่แต้มจากสิบห้าเกมนำโด่งเลยส่วนด้านของโคลอมเบียในอยู่อันดับที่หกอยู่ในทีมสุดท้ายพอดีครับที่จะได้ไปเล่นเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องรักษาตำแหน่งไว้ดีสิบห้าเกมมียี่สิบเอ็ดแต้มในเรื่องของตารางคะแนนต้องบอกว่าอาร์เจนดูดีกว่าเยอะส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการเป็นอาร์เจนตินาครับชนะไปทั้งหมดสองเกมแล้วก็โคลอมเบียชนะไปหนึ่งเกมเสมอกันไปสองเกมก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีนะครับนะ ก็ไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นอาร์เจนตินาห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่เสมออ่าแล้วก็แพ้หนึ่ง สี่นัดหลังสุดชนะรวดครับชนะเปรูชนะอุรุกวัยชนะบราซิลแล้วก็ล่าสุดบุกไปชนะชิลีถึงแม้ว่าเขาจะเข้ารอบไปแล้วนะครับแต่ด้วยศักดิ์และสีลุงเฉียบเชื่อว่าอาร์เจนตินาเต็มที่กับเกมในบ้านตอบแทนแฟนบอลแน่นอนส่วนร่างโคลอมเบียครับห้าเกมหลังสุดเหลือจะเชื่อพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับแพ้สามแล้วก็เสมอสอง สองนัดหลังสุดเนี่ยเสมอปารากวัยแล้วก็ล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับเปรูเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าอาร์เจนตินาดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นอาร์เจนตินาครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อิงจากแมตช์ที่แล้วนะครับก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสกองหลังนะครับมีทางของคริสเตียโรเมโรแล้วก็โมลิน่าทากาฟิโก้นะครับตรงกลางมีโรดริโกเดปอครับปราซิออสนะครับปราตแล้วก็ซิเมโอเน่แล้วก็หน้าเป้าวันนี้ก็จะเหมือนเดิมครับคูเรียนอาวาเรสแต่ก็ยังมีพวกเมสซงเมสซี่ด้วยนะก็ต้องดูครับว่าอาร์เจนตินาจะจัดทัพแบบไหนในบ้านแต่ผมเชื่อว่าเต็มที่เต็มสูบแน่นอนเพราะว่าเล่นในบ้านครับส่วนร่างของโคลอมเบียนะครับน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างดาวิซอนซานเชสครับเยลลี่มีน่ามูนยอสนะครับรวมไปถึงด้านของนะครับนะโบจาแล้วก็ตรงกลางครับมีทางด้านของฮาเมสโรดิเกสนะครับรวมไปถึงเจฟเฟอร์สันเลอร์มาแล้วก็เฮอร์นันเดสส่วนหน้าเป้าเป็นจอห์นดูรันนะครับจากทางด้านของอัลนาเซอร์นะก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของทางด้านโคลอมเบียเองก็อยู่ครบไหนจึงจะมีทางด้านของหลุยส์ดีแอสอีกนะครับแล้วก็ริชาร์ดลีออสจากทางด้านของพาเมลัสด้วยกองกลางตัวเก่งเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้รายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบยังมองว่าสูสีแล้วเกมนี้สนุกแน่นอนเพราะว่าโคลอมเบียก็เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลสนุกเล่นด้วยความรวดเร็วนะครับนะมีเกมรุกที่ดุดันเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าออกได้ทั้งสามหน้าบอลคู่นี้ห้ามพลาดสนุกแน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อาร์เจนตินาครับเป็นต่อโคลอมเบียอยู่ที่ครึ่งชั่วตัวกำแพงมาบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองขีด สองจุดห้า กำแพงมาบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูอาจจะไปถึงแน่นอนส่วนการไปต่อนะครับที่ครึ่งชั่วตัวเกมนี้ไปอยู่กับอาร์เจนตินาครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมในบ้านอย่างที่ลุงเฉียบบอกว่าบอลอเมริกาใต้เมื่อมันเล่นได้เล่นในบ้านกับศักดิ์ศรีเอ่ยแล้วก็ทีมอ่าแล้วก็แฟนบอลที่จะเข้ามาเชียร์ทีมรักของตัวเองชาติของตัวเองเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่ามาเต็มสนามแน่นอนเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับเจ้าถิ่นครับฟ้าขาวอาร์เจนตินาทีมแชมป์โลกล่าสุดนะครับบอกได้เลยครึ่งชั่วตัวเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับเราจะไปดูเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้คู่อ่าคู่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่ก็คือทางด้านของนะครับแชมป์โลกห้าสมัยแซมบ้าบราซิลครับวันนี้เขาจะเปิดบ้านเจอกับทีมฟอร์มแรงอย่างปารากวัยเกมคู่นี้คิกออฟประเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีในส่วนของตารางคะแนนนะครับทางด้านของปารากวัยเนี่ยนะครับเหลือจะเชื่อครับนะ ช่วงหลังมาเขาฟอร์มดีจริงๆห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับขยับอันดับตัวเองมาอยู่อันดับสามแล้วครับมียี่สิบสี่แต้มโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยโอกาสสดใสเลยส่วนบราซิลอยู่อันดับที่สี่ สิบห้าเกมมียี่สิบสองแต้มรั้งอยู่อันดับที่สี่นะครับก็ยังมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเช่นเดียวกันถ้ารักษาตำแหน่งไว้ได้นะครับก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันแหละนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดบราซิลครับชนะไปทั้งหมดสามเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมแพ้กับปารากวัยไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่า Head to Head ห้านัดหลังสุดต้องยกให้บราซิลแซมบ้านะครับดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นบราซิลเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับพวกเขาแพ้หนึ่งชนะหนึ่งเสมอไปสามเกมนัดล่าสุดบุกไปเสมอเอลกวาดอร์ หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ ศูนย์ ศูนย์ นะครับภายใต้การคุมทัพของโค้ชใหม่อย่างคาโรอันชลติส่วนด้านของปารากวัยห้าเกมหลังสุดที่ผมบอกครับพวกเขาชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครทั้งนั้นนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอุรุกวัยได้ สองศูนย์ ด้วยเพราะฉะนั้นครับเกมคู่นี้ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นเนี่ยต้องบอกว่าปารากวัยดูดีกว่ามั่นใจกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างทางด้านของบราซิลน่าจะมาระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างอาชอนแบ็กเกอร์กองหลังมีมาควินยอสนะครับมีวันเดอร์สันแล้วก็ทางด้านของซานโดนะครับตรงกลางนะครับมีทางด้านของคาเซมิโร่นะครับบูโน่เกมาไลแล้วก็เกลสันนะครับด้านบนเนี่ยมีทางด้านของนะครับริชาร์ลิซอนแล้วก็เวเนซุอุสจูเนียร์นะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับบราซิลวันนี้เล่นในบ้านอยู่ครบอย่างที่คุณเฉียบบอกบอลอเมริกาใต้เล่นในบ้านมันจะเล่นเก่งขึ้น สิบยี่สิบ เท่าเสมอนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างทางด้านปารากวัยน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สี่ สอง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเฟอร์นันเดสนะครับนะกองหลังอย่างโกเมสตรงกลางมีครูบาสนะครับรวมไปถึงโกเมสแล้วก็เอนชิโซแล้วก็หน้าเป้าอ่าหน้าคู่นะครับเป็นซานาเบียจับคู่กับมิเกลอามิรอนก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆปารากวัยเองก็อยู่ครบเช่นเดียวกันแต่เกมนี้มาเยือนบราซิลครับงานยากลุงเฉียบเชื่อว่ารอดยากครับให้มองไว้ที่แซมบ้าบราซิลเจ้าถิ่นลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขาดูดีกว่าแล้วต้องการสามแต้มนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บราซิลครับเป็นต่อปารากวัยอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองขีด สองจุดห้า กำแพงมาบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูมีให้เห็นแน่นอนส่งกลับไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวไปอยู่กับบราซิลเจ้าถิ่นนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมในบ้านพวกเขาไว้ใจได้เสมอครับบอกได้เลยครับค่ำคืนนี้แซมบ้าบราซิลแชมป์โลกห้าสมัยหนึ่งช่วงตัวเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลนะครับทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนวันอังคารที่สิบมิถุนายนคู่แรกไปเชียร์เนเธอร์แลนด์ครับสองออสเตรียสามเซอร์เบียสี่โปแลนด์ห้าอุรุกวัยหกนะครับอาร์เจนตินาแล้วก็เจ็ดแซมบ้าบราซิลนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนนี้นะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นทำไมในใจฟุตบอลนะครับลุงเฉียบย้ำเสมอว่ามันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บทวิเคราะห์หรือแนวทางที่เฉียบมอบให้น่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วถ้าใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆเอาไว้นะครับร่วมกิจกรรมที่สนุกสนุกอีกมากมายของรางวัลเยอะแยะเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยนะครับนะมีตัวเน้นตัววีให้ทุกวันมีการนำฟุตบอลสดให้ทุกวันแน่นอนครับตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นครับมาอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้เสียอะไร แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด ที่ท่านเห็นเขียวๆอยู่ตรงหน้าหรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับฝากไว้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเฉียบคานนะครับแล้วใครนะครับอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ